ครับ สวัสดีครับ ผมเซฟ ศุภนันท์ บุรีรัตน์ นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ใครกินเก่งสุดในทีมครับ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นผมครับ เพราะว่าผมชอบการกินมากครับผม กินอย่างเดียวครับผม
ใครตื่นสายที่สุดในทีมครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นรูมเมทผมครับ เจชนาธิปครับผม ครับ เพราะว่าเขาอาจจะชอบขี้เซานิดหนึ่งครับผม <laughs>
ใครติดหล่อที่สุดในทีมครับ
สุภโชคครับผม เขาจะแบบว่าดูแบบ keep cool นิดนึงเนี่ย ตามสไตล์ครับ
ใครเนื้อหอมที่สุดในทีมครับ
แบงค์ ศุภณัฐกับนิโคลัส มิเกลสันครับผม
ใครชอบแกล้งเพื่อนที่สุดในทีมครับ
วรชิตครับผม เขาชอบ อันนี้เขาชอบมาสะกิดให้แบบว่าอำคนนู้นคนนี้ครับผม ผมคิดว่าเป็นยิมเนี่ยครับ
แล้วใครโดนแกล้งบ่อยที่สุดครับ
น่าจะเป็นต้นธีรศักดิ์ครับผม หน้าตาเขาแบบ น่าโดนแกล้งมากครับ ต้นธีรศักดิ์
แล้วใครเรียบร้อยสุดในทีมครับ
นิวฉ่ำครับ พีระดลครับผม นิ่งๆ เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับ
ใครพูดเก่งสุดในทีมครับ
เจชนาธิปเหมือนเดิมนี่แหละครับผม เขาก็ชอบพูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ผมก็พูดไปเรื่อยบ้างอะไรบ้าง อันนี้ล้อเล่นนะ พูดเก่ง พูดเก่งครับผม ตลกเฮฮาดีครับผม
ข้อสุดท้ายครับ ใครตลกที่สุดในทีมครับ
ก็ชนาธิปนี่แหละครับ เขาก็เป็นคนที่แบบว่าเฮฮาดี แล้วก็แบบว่าสร้างสีสันให้กับเพื่อนร่วมทีมครับผม แล้วก็ชอบอำคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยครับผมเลยคิดว่าเขาเป็นคนที่ตลกที่สุดครับผม ลิกโต